หมีขาวอินเลิฟ
หมีขาวอินเลิฟ
นี่คงเป็นผมลิขิตแน่ๆเลย แค่เห็นแวบแรก คุณก็ขโมยหัวใจของผมไปแล้วเอ้ยหมีขาวนี่นะโดนจับกินแน่เลยตู ตากลมโตคู่นั้นนะ ปากที่สวยงามอันนั้นนะ มือเล็กๆน่ารักนั่นนะ อย่ากินเขานะ ใครก็ได้ช่วยด้วยสิ เนื้อตัวเรียบเนียนน่าสัมผัสนั่นนะ แล้วก็ กำลังกาขนาดตัวอยู่สินะเนี่ย
น่าสนใจนะ
กลัวแล้วครับ
ตัวขาวใส สวยอะไรขนาดนี้นะ
พี่เขากัดจะขย้ำผมจนทนไม่ไหวแล้วสินะครับเนี่ย อย่ากินผมเลยนะครับ
สบายใจได้ครับ ผมไม่กินคุณหรอกนะครับ จริงๆผมก็แค่ อยากจะบอกคุณว่า
จะตายแน่ๆเลยกลัวจะขยับตัวไม่ได้แล้วอะ
ผมชอบคุณนะครับ
ฮะจะชอบเหรอ ก็แข่งกันดิ ก็ฉันเป็นของโปรดของนายไม่ใช่หรือไงฮะ
ถ้าคุณโตเป็นผู้ใหญ่เมื่อไหร่ เรามาแต่งงานกันเถอะนะครับ
แต่ผมเป็นผู้ชายนะครับ
ถึงคุณจะเป็นผู้ชายแล้วก็ผมก็โอเคนะครับ
ถามเขาก่อนไหมอะ